สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงปลายปีแบบนี้แล้วนะครับ หลายคนคงเริ่มคิดเรื่องภาษีกันแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องเริ่มวางแผนกันแล้วค่ะ
และแน่นอนว่าเรื่องการลดหย่อนภาษีสำหรับปีหน้า คือปี 2568 ก็เป็นประเด็นสำคัญที่เราต้องวางแผนกันแต่เนิ่นๆเลยนะครับ
การวางแผนแต่เนิ่นๆเนี่ยช่วยได้เยอะเลยค่ะ จะได้มีเวลาดูข้อมูลไม่ต้องไปรีบๆตัดสินใจตอนปลายปีเนาะ
ครับผม วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับทำให้เข้าใจง่ายขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง โดยเฉพาะสำหรับท่านที่เป็นตัวแทนนะครับ จะได้นำไปใช้พูดคุย แล้วก็ช่วยวางแผนให้กับผู้มุ่งหวังได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้นด้วย
ดีเลยค่ะ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากการกลั่นกรอง วิเคราะห์จากแหล่งความรู้ด้านภาษีที่น่าเชื่อถือ อย่างที่คุณ Tax Buck Norms เคยให้คำแนะนำไว้นะครับ เอาละครับ จุดเริ่มต้นสำคัญที่สุดเลยของการวางแผนภาษี คือการเข้าใจคำว่าเงินได้สุทธิ มันคืออะไรครับ แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น
คำว่าเงินได้สุทธิเนี่ยเรียกว่าเป็นกุญแจดอกแรกเลยก็ได้ค่ะ เพราะมันคือตัวเลขสุดท้ายจริง ๆ ที่กรมสรรพากรจะเอาไปใช้คำนวณภาษีตามขั้นบันได หรือที่เราเรียกว่าอัตราภาษีก้าวหน้าค่ะ
อัตราก้าวหน้าที่มีตั้งแต่ 0%ไปจนถึง 35%นั่นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตั้งแต่ 0% 5% 10%ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง 35%
หมายความว่าถ้าเราสามารถทำให้เงินได้สุทธิตัวนี้ มันเหลือน้อยลง เราก็จะเสียภาษีน้อยลง หรืออาจจะตกไปอยู่ในขั้นบันไดที่ต่ำลงด้วย ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ตรงจุดนั้นเลย คือยิ่งเงินได้สุทธิสูง อัตราภาษีในขั้นสุดท้ายที่เราต้องเจอก็จะยิ่งสูงตามไปด้วย การลดหย่อนภาษีเนี่ยก็เลยเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยกดตัวเลขเงินได้สุทธินี้ให้มันต่ำลง เพื่อลดภาระภาษีของเรานั่นเองค่ะ
โอเค เข้าใจหลักการแล้วครับ ทีนี้ถ้าเราจะลดเงินได้สุทธิ วิธีการก็คือตามสูตรพื้นฐานเลย รายได้หมด หักลบด้วยค่าใช้จ่าย แล้วก็หักลบด้วยค่าลดหย่อน
ใช่ค่ะ
ซึ่งตัวค่าลดหย่อนนี่แหละ ที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่มันก็มักจะเป็นไปตามประเภทของเงินได้ มีเกณฑ์ที่ค่อนข้างกำหนดไว้แล้ว แต่ว่าค่าลดหย่อนนี่แหละค่ะ คือส่วนที่เราสามารถวางแผนแล้วก็บริหารจัดการเพิ่มเติมได้ค่อนข้างมากเลย
แสดงว่าการหาค่าลดหย่อนที่เหมาะสมกับตัวเองให้ได้มากที่สุด ก็เป็นกลยุทธ์สำคัญในการวางแผนภาษีเลยทีเดียว แล้วค่าลดหย่อนมันมีเยอะมากเลยครับ เราจะจัดหมวดหมู่ให้มันเข้าใจง่าย ๆ ได้ยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะเวลาที่ตัวแทนต้องอธิบายให้ผู้มุ่งหวังเห็นภาพรวมนะครับ
อืมเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการอธิบายด้วย เราอาจจะแบ่งค่าลดหย่อนตามลักษณะที่มาวัตถุประสงค์ออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆ ได้ค่ะ กลุ่มแรกนะคะ คือกลุ่มภาระส่วนตัวและครอบครัว
อ๋อ พวกค่าลดหย่อนส่วนตัว 60,000 บาท ค่าลดหย่อนคู่สมรส บุตรหรือการดูแลพ่อแม่อะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้เป็นเหมือนสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่กฎหมายให้มา เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระตามสถานภาพของแต่ละคน ส่วนใหญ่เรามักไม่ได้ใช้กลุ่มนี้เป็นเครื่องมือหลักในการวางแผนภาษีเชิงรุกเท่าไหร่ แต่ก็สำคัญมากนะคะที่ต้องตรวจสอบแล้วก็ใช้สิทธิ์ที่มีให้ครบถ้วน อย่าให้ตกหล่นไปเด็ดขาดค่ะ
เข้าใจครับ เป็นพื้นฐานที่ต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนเลย
ค่ะ
แล้วกลุ่มที่2ล่ะครับ
กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มค่าใช้จ่ายตามนโยบายรัฐค่ะ กลุ่มนี้จะมีความเคลื่อนไหวหน่อย คืออาจจะมามาหายหายหรือเปลี่ยนรูปแบบไปตามนโยบายในแต่ละปี หลักการก็คือรัฐต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจในบางภาคส่วน ก็จะออกนโยบายให้เราเนี่ยใช้จ่ายเงิน ซื้อสินค้าหรือบริการตามเงื่อนไขที่กำหนด แล้วก็นำใบเสร็จหรือหลักฐานนั้นมาใช้ลดหย่อนภาษีได้ค่ะ
กลุ่มนี้ที่มักจะมีคำถามตามมาเสมอเลยว่า คุ้มจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเจาะกัน
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นสำคัญเลย
แล้วกลุ่มสุดท้ายครับ
กลุ่มสุดท้ายซึ่งสำคัญมากสำหรับการวางแผนระยะยาวนะคะ คือกลุ่มการออมและการลงทุนค่ะ กลุ่มนี้ไม่ใช่แค่การลดภาษีปีต่อปี แต่มันเป็นการสร้างความมั่นคงทางการเงินในอนาคตไปพร้อมๆกันเลย ตัวอย่างชัดๆ ก็เช่น การซื้อประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันบำนาญ หรือการลงทุนในกองทุนรวมอย่าง RMF SSF แล้วก็น้องใหม่ที่น่าจับตาอย่างไทย ESG ค่ะ
โอ้ เห็นภาพรวม 3 กลุ่มชัดเจนเลยครับ กลุ่มแรกนี่สิทธิพื้นฐานที่ต้องมี กลุ่ม 2 คือการใช้จ่ายตามนโยบายรัฐที่ต้องคิดเรื่องความคุ้มค่า กลุ่ม 3 คือการออมและลงทุนเพื่ออนาคตพร้อมกับลดหย่อนภาษี ทีนี้ขอเจาะไปที่กลุ่ม 2 ก่อนครับ ที่บอกว่าจ่ายเงินแล้วได้ลดหย่อนกลับมา อย่างปีก่อนๆมี Easy e-Receipt ใช่ไหมครับ อยากให้ลองยกตัวอย่างการทำงานแล้วก็ประเด็นที่ต้องพิจารณาหน่อยครับเผื่อมีนโยบายคล้ายๆกันออกมาในปี 2568 ตัวแทนจะได้อธิบายถูก
เป็นประเด็นที่ต้องเน้นย้ำเลยค่ะ สมมุตินะคะ สมมุติว่าปี 2568 มีนโยบายให้ซื้อสินค้าหรือบริการแล้วลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริงสูงสุด 50,000 บาท
ครับ
จ่าย 50,000 ได้สิทธิ์ 50,000 ใช่ค่ะ หลักการคือเราต้องจ่ายเงินจริง 50,000 บาท เพื่อให้ได้สิทธิ์ลดหย่อน 50,000 บาท แต่คำถามคือ แล้วเราประหยัดภาษีไปได้เท่าไหร่ อันนี้สำคัญมาก
นั่นสิครับ ลดหย่อน 50,000 บาทไม่ได้แปลว่าประหยัดภาษี 50,000 ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ ประโยชน์ที่ได้จริงๆ เนี่ยมันขึ้นอยู่กับฐานภาษีหรืออัตราภาษีขั้นสุดท้ายของแต่ละคนเลยค่ะ ลองดูตัวอย่างง่าย ๆนะคะ สมมติมีผู้เสียภาษี 3 คน จ่ายเงิน 50,000 บาทเท่ากันเลย เพื่อใช้สิทธิ์นี้
ครับ
คนแรกรายได้สูงหน่อย อยู่ในฐานภาษี 25%สิทธิ์ลดหย่อน 50,000 บาทนี้ จะช่วยประหยัดภาษีได้ 50,000 คูณ 25%ก็คือ 12,500 บาทค่ะ
อ๋อ 12,500
ใช่ค่ะ คนที่ 2 รายได้ปานกลางอยู่ในฐานภาษี 10%สิทธิ์ลดหย่อน 50,000 บาทเท่ากันเลยนะ จะช่วยประหยัดภาษีได้ 50,000 คูณ 10%ก็แค่ 5,000 บาท
5,000 บาท
ส่วนคนที่ 3 รายได้อาจจะยังไม่ถึงเกณฑ์เสียภาษี หรือเสียในฐาน 0%หรือ 5%แม้จะจ่าย 50,000 บาทเท่ากัน ก็อาจจะประหยัดภาษีได้น้อยมากๆ หรือไม่ได้เลยคือ 0 บาท
โอ้โห ชัดเจนมากเลยครับ จ่ายเท่ากันเป๊ะ แต่ผลลัพธ์นี่ต่างกันลิบลับเลย นี่คือประเด็นสำคัญมาก ๆ ที่ตัวแทนต้องอธิบายให้ผู้มุ่งหวังเข้าใจเลยนะครับว่าการลดหย่อนประเภทนี้มันให้ประโยชน์ไม่เท่ากัน มันขึ้นอยู่กับว่าเขาเสียภาษีในอัตราเท่าไหร่
ถูกต้องที่สุดค่ะ และต้องย้ำต่อไปด้วยว่า แม้แต่คนที่ประหยัดภาษีได้สูงสุดคือ 12,500 บาทเนี่ย ก็ต้องไม่ลืมว่าเขาต้องควักเงินจ่ายออกไปก่อนตั้ง 50,000 บาทนะ
จริงด้วยครับ
เท่ากับว่ามีค่าใช้จ่ายสุทธิเกิดขึ้น 37,500 บาทใช่ไหมคะ 50,000 ลบ 12,500 คำถามคือ แล้วสินค้าหรือบริการที่ซื้อมาด้วยเงิน 50,000 บาทนั้นน่ะ มันจำเป็นหรือคุ้มค่ากับเงิน 37,500 บาทที่เสียไปจริง ๆ หรือเปล่า อันนี้ต้องคิดหนัก ๆ เลย
จริงด้วยครับ ถ้าเป็นของที่ไม่จำเป็น หรือซื้อมาแค่เพราะอยากลดหย่อนภาษี มันก็อาจจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีเท่าไหร่เนาะ
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะ ต้องถามตัวเอง หรือถามลูกค้าก่อนเสมอเลยว่า ถ้าไม่มีสิทธิ์ลดหย่อนภาษีตรงนี้ เราจะยังซื้อของชิ้นนี้ หรือใช้บริการนี้อยู่ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ แบบว่าลังเลหรือไม่แน่ใจ ก็อาจจะต้องคิดทบทวนให้ดีเลยค่ะ อย่าให้เรื่องภาษีมาเป็นตัวนำในการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น
ครับผม
นอกจากนี้ นโยบายประเภทนี้มักจะมีเงื่อนไขยิบย่อยอีกนะคะ เช่น ต้องซื้อจากร้านที่จดทะเบียน VAT หรือออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้เท่านั้น หรืออย่างโครงการลดหย่อนสร้างบ้านเองที่เคยมีข้อมูลปี 67 เนี่ย ก็มีเงื่อนไขเฉพาะเยอะมาก เช่น ต้องสร้างเองนะ ผู้รับเหมาต้องจด VAT ลดหย่อนได้ตามสัดส่วนค่าก่อสร้าง มีเพดานสูงสุดอีก แล้วก็ใช้สิทธิ์ได้ในปีที่สร้างเสร็จอะไรแบบนี้ รายละเอียดพวกนี้ตัวแทนต้องช่วยลูกค้าตรวจสอบให้แน่ใจก่อนเสมอเลยค่ะ
ชัดเจนครับสำหรับกลุ่มที่ 2 สรุปคือ ต้องดูความจำเป็น ความคุ้มค่าเป็นหลัก อย่าตกหลุมพรางแค่คำว่า ลดหย่อนภาษี ทีนี้มาถึงกลุ่มยอดนิยมเลยครับ กลุ่มที่ 3 กลุ่มการออมและการลงทุน กลุ่มนี้มีเครื่องมืออะไรเด่นๆบ้างครับ แล้วก็มีเพดานลดหย่อนภาพรวมอย่างไรบ้าง
ค่ะ กลุ่มนี้เป็นหัวใจสำคัญของการวางแผนการเงินระยะยาวเลยนะคะ เพราะเงินที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหน แต่เป็นการเก็บออมหรือลงทุนเพื่อเป้าหมายในอนาคตของเรา แถมยังได้ลดหย่อนภาษีเป็นผลพลอยได้ที่ดีมากๆด้วย เครื่องมือหลักๆก็คือ
ครับ
1 คือประกันค่ะ ก็จะมีทั้งประกันชีวิตไม่ว่าจะเป็นแบบคุ้มครอง แบบสะสมทรัพย์ แล้วก็ประกันสุขภาพ อันนี้เบี้ยอาจจะจ่ายทิ้ง แต่ก็คุ้มครองความเสี่ยงค่ารักษาพยาบาลนะคะ แล้วก็มีประกันบำนาญที่ช่วยการันตีเงินคืนหลังเกษียณ
ครับผม ประกันนี้ก็หลากหลายเลย
ใช่ค่ะ 2 คือกองทุนรวม ก็จะมีตัวหลักๆ คือ RMF หรือกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ อันนี้เน้นลงทุนยาวเพื่อเกษียณเลย แล้วก็มี SSF กองทุนรวมเพื่อการออม อันนี้ระยะกลางถึงยาวหน่อย แล้วก็ตัวใหม่ที่มาแรงช่วงนี้คือไทย ESG หรือกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนค่ะ
อือหือแล้วเพดานการลดหย่อนล่ะครับ พอจะสรุปให้เห็นภาพรวมได้ไหมครับว่า แต่ละกลุ่มแต่ละตัวรวมๆกันแล้ว มันได้เท่าไหร่
ถ้าดูภาพรวมกว้างๆนะคะ กลุ่มประกันชีวิตบวกกับประกันสุขภาพ เฉพาะเบี้ยประกันสุขภาพนะคะ รวมกันเนี่ยจะลดหย่อนได้สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีค่ะ
100,000สำหรับประกันชีวิตและสุขภาพ
ใช่ค่ะ ส่วนกลุ่มที่เกี่ยวกับการเกษียณ อย่างเช่น RMF SSF อันนี้ต้องดูก่อนนะคะว่าปี 68 มีต่ออายุไหม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กบข หรือกองทุนสงเคราะห์ครูเอกชน พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วนะคะ จะมีเพดานสูงสุดอยู่ที่ 500,000 บาทต่อปีค่ะ
500,000 บาทสำหรับกลุ่มเกษียณทั้งหมด
ค่ะ แต่ก็ต้องไม่เกินเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดของเงินได้ด้วยนะคะ ส่วนไทย ESG เนี่ยจะมีเพดานแยกต่างหากค่ะ ซึ่งน่าสนใจมาก ๆ เลยสำหรับปี 2568 นี้
มีแยกออกมาอีก น่าสนใจจริง ๆ ครับ งั้นเราเจาะไปที่ 2 กองทุนที่ดูจะมีประเด็นต้องอัปเดตสำหรับปี 2568 กันเลยดีกว่า คือไทย ESG กับ SSF ครับ เริ่มที่ไทย ESG ก่อนเลยครับ มีความพิเศษยังไงครับ ตัวนี้
กองทุนไทย ESG นี่ถือเป็นไฮไลท์ในช่วงปี 2567 ถึง 2569 เลยค่ะ ซึ่งก็ครอบคลุมปี 2568 ที่เรากำลังวางแผนกันอยู่พอดีเลย ความพิเศษของมันมี 2 อย่างหลักๆ คือ
ครับ
ค่ะ ข้อแรกวงเงินลดหย่อนสูงขึ้นมากค่ะ ปกติพวกกองทุนลดหย่อนภาษีทั่วไปที่ไม่ใช่ RMF SSF เดิม อาจจะให้วงเงิน100,000ใช่ไหมคะ แต่ไทย ESG ในช่วงโปรโมชั่นนี้ ให้สิทธิ์ลดหย่อนได้ถึง 30%ของเงินได้พึงประเมิน แต่สูงสุดไม่เกิน 300,000 บาทต่อปีเลยค่ะ
300,000
ใช่ค่ะ แล้ววงเงินนี้แยกต่างหากจากกลุ่มเกษียณ 500,000 บาทแรกด้วยนะคะ
โอ้โห มีเพิ่มมาอีก 300,000 เลย
ใช่ค่ะ ข้อ 2 คือระยะเวลาถือครองสั้นลงค่ะ ปกติกองทุนลดหย่อนภาษีมักจะต้องถือ 8 ปี 10 ปี หรือจนเกษียณใช่ไหมคะ แต่ไทย ESG ที่ซื้อในช่วงปี 67 ถึง 69 นี้กำหนดให้ถือครองเพียง 5 ปีเต็มเท่านั้นค่ะ นับแบบวันชนวันเลย
โห ลดหย่อนได้ถึง 300,000 บาท แถมถือแค่ 5 ปี ฟังดูดีมาก ๆ เลยนะครับ แล้วมาลงทุนในอะไร มีความเสี่ยงไหมครับ
ค่ะ ไทย ESG จะลงทุนในหุ้นหรือตราสารหนี้ของบริษัทไทย ที่เขาเน้นเรื่องความยั่งยืน หรือ ESG นะคะ สิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล แน่นอนว่าการลงทุนในหุ้นย่อมมีความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดอยู่แล้ว ส่วนตราสารหนี้ก็มีความเสี่ยงด้านเครดิต ด้านอัตราดอกเบี้ย
อืม ก็คือมีความเสี่ยงตามประเภทสินทรัพย์ที่ลงทุน
ถูกต้องค่ะ แม้ว่าเงื่อนไขทางภาษีจะน่าสนใจมากๆเลย ทั้งลดหย่อนเยอะขึ้น ถือสั้นลง แต่คำถามสำคัญที่ตัวแทนต้องช่วยผู้มุ่งหวังตอบให้ได้คือ
คืออะไรครับ
1. เป้าหมายการเงินของเงินก้อนนี้คืออะไร มันสอดคล้องกับการลงทุนที่อาจจะผันผวน แล้วก็ต้องถือถึง 5 ปีหรือเปล่า 2. รับความเสี่ยงของการลงทุนในหุ้น หรือตราสารหนี้กลุ่ม ESG ได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้สำคัญมากค่ะ
เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ ไม่ใช่เห็นว่าลดหย่อนเยอะ ถือสั้น แล้วจะเหมาะกับทุกคนเสมอไป ต้องกลับมาดูที่เป้าหมายแล้วก็ความเสี่ยงที่รับได้เป็นหลักก่อน
ใช่เลยค่ะ
แล้วสถานะของกองทุน SSF ล่ะครับสำหรับปี 2568 ที่จะถึงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ
สำหรับ SSF นะคะ ตามข้อมูลที่เรามีนะตอนนี้คือปลายปี 2567 เนี่ย ปี 2567 เป็นปีสุดท้ายที่เปิดให้ซื้อเพื่อใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ค่ะ ยกเว้นแต่ว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงหรือต่ออายุสิทธิ์ออกไปจากทางภาครัฐนะคะ
อ้าว หมายความว่าสำหรับการวางแผนภาษีปี 2568 ที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้ คนที่สนใจ SSF หรือตัวแทนที่จะแนะนำ SSF เนี่ย ต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดมาก ๆ เลยว่าภาครัฐมีการต่ออายุให้หรือไม่
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีการต่ออายุ ก็เท่ากับว่าไม่สามารถซื้อ SSF ในปี 2568 เพื่อลดหย่อนภาษีได้แล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากจริง ๆ ต้องใช้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันที่สุด ณ วันที่ตัดสินใจลงทุนจริง ๆ ในปี 2568 เลยค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยตัวแทนก็มีบทบาทสำคัญมาก ในการช่วยอัปเดตข้อมูลตรงนี้ให้ลูกค้าด้วยนะคะ
เข้าใจแล้วครับ ต้องเช็คข้อมูลล่าสุดกันอีกทีสำหรับ SSF ทีนี้พอมีเครื่องมือลดหย่อนกลุ่มออมลงทุนหลายตัวเลย ทั้งประกันรูปแบบต่างๆ ทั้งกองทุน RMF ไทย ESG แล้วก็อาจจะ SSF ถ้ามีการต่ออายุคำถามยอดฮิตเลยครับ แล้วจะเลือกอะไรดี มีหลักการในการเลือกยังไงให้เหมาะกับแต่ละคนครับผม
คำถามนี้ตอบยากที่สุดเลยค่ะ เพราะคำตอบคือ ไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนดีที่สุดสำหรับทุกคนค่ะ
โอ้ครับ
แต่ละเครื่องมือเนี่ยเขาถูกออกแบบมาเพื่อวัตถุประสงค์ที่ต่างกัน เหมือนเครื่องมือในครัวนั่นแหละค่ะ เราคงไม่ใช้มีดปอกผลไม้ไปสับกระดูก หรือใช้มีดอิโต้มาหั่นผักชิ้นเล็ก ๆ ใช่ไหมคะ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเลยครับ
หลักการเลือกก็เหมือนกันเลยค่ะ เราต้องเลือกเครื่องมือให้ถูกกับงาน หรือง่าย ๆ ก็คือ ต้องพิจารณา 3 ปัจจัยหลักของผู้ที่ต้องการลดหย่อนภาษีหรือลูกค้าของเราค่ะ
3 ปัจจัยหลักมีอะไรบ้างครับ
1 คือเป้าหมายการเงิน financial goals ค่ะ เงินก้อนนี้จะเก็บไว้เพื่ออะไร เพื่อเกษียณอายุ เพื่อการศึกษาบุตร เป็นทุนสำรองระยะกลางๆ หรือว่าเพื่อป้องกันความเสี่ยงเรื่องค่ารักษาพยาบาล เป้าหมายที่ต่างกันก็ต้องการเครื่องมือที่ต่างกันค่ะ เช่น ถ้าเน้นเกษียณยาวๆเลย RMF หรือประกันบำนาญก็น่าจะตอบโจทย์ ถ้าเน้นคุ้มครองสุขภาพ ก็ต้องเป็นประกันสุขภาพโดยตรง
ครับ เป้าหมายต้องชัดก่อน
2 คือ ระยะเวลาลงทุนค่ะ time horizon ค่ะ ต้องการใช้เงินก้อนนี้เมื่อไหร่ อีก 5 ปี 10 ปี หรือหลังอายุ 55 ปี ระยะเวลานี้ต้องสอดคล้องกับเงื่อนไขการถือครองของผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ เช่นไทย ESG ก็ต้องถือ 5 ปี RMF ต้องถือจนถึงอายุ 55 แล้วก็ลงทุนครบ 5 ปี ประกันชีวิตก็มีระยะเวลาตามสัญญา ถ้าเลือกระยะเวลาที่ไม่สอดคล้องกันเนี่ย อาจจะทำให้ต้องผิดเงื่อนไข แล้วก็เสียสิทธิ์ทางภาษีไปได้ค่ะ
ต้องดูระยะเวลาด้วย
และ 3 คือ ความสามารถในการรับความเสี่ยง risk tolerance ค่ะ รับความผันผวนของเงินลงทุนได้แค่ไหน ถ้าต้องการความแน่นอนสูง ไม่ชอบเห็นเงินต้นขึ้นขึ้นลงลง ประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ หรือประกันบำนาญอาจจะเหมาะกว่า แต่ถ้าต้องการโอกาสรับผลตอบแทนที่สูงขึ้น แล้วก็รับความเสี่ยงได้ กองทุนรวมอย่าง RMF หรือไทย ESG ที่ลงทุนในหุ้น ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือหัวใจหลักมันอยู่ที่การทำความเข้าใจตัวลูกค้าก่อนเลย ทั้งเป้าหมาย ระยะเวลา แล้วก็ความเสี่ยงที่เขารับได้ แล้วค่อยนำเสนอเครื่องมือที่มันเหมาะสมที่สุดสำหรับเขา ไม่ใช่แค่เชียร์ตัวที่ลดหย่อนได้เยอะที่สุด หรือตัวที่กำลังฮิตอย่างเดียว
ตรงประเด็นที่สุดเลยค่ะ บทบาทของตัวแทนคือการเป็นที่ปรึกษาจริง ๆ ช่วยลูกค้าเลือกสิ่งที่ใช่สำหรับเขาจริง ๆ ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ดังนั้นข้อควรระวังหรือคำแนะนำสุดท้ายก่อนที่จะตัดสินใจเลือกใช้สิทธิ์ลดหย่อนกลุ่มออมลงทุนเหล่านี้ คืออะไรครับที่อยากจะฝากไว้
สิ่งที่อยากฝากไว้เลยคือ การต้องคิดและทำความเข้าใจเงื่อนไขต่างๆ ให้ละเอียดถ่องแท้จริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ
ระยะเวลาถือครอง ต้องถือกี่ปีกันแน่ นับยังไง วันชนวัน ปีปฏิทิน นโยบายการลงทุน หรือความคุ้มครอง ลงทุนในอะไร เสี่ยงแค่ไหน ถ้าเป็นประกัน คุ้มครองอะไรบ้าง มีข้อยกเว้นอะไรไหม ค่าธรรมเนียม มีค่าอะไรแฝงอยู่บ้าง มันกระทบผลตอบแทนระยะยาวเราแค่ไหน บทลงโทษหากผิดเงื่อนไข อันนี้สำคัญมาก ถ้าเผลอขายก่อนกำหนด หรือหยุดส่งเบี้ยจะเกิดอะไรขึ้น ต้องคืนภาษีไหม มีเบี้ยปรับหรือเปล่า
โอ้โห รายละเอียดพวกนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ และต้องย้ำเตือนกันเสมอเลยว่า การเสียภาษีน้อยลง ไม่ได้หมายความว่าสถานะทางการเงินของเราจะดีขึ้นเสมอไปนะครับ ถ้าการตัดสินใจลดหย่อนภาษีนั้น มันไม่สอดคล้องกับเป้าหมายหลักของเรา ไม่ตอบโจทย์ความเสี่ยงที่เราสบายใจ หรือทำให้สภาพคล่องในปัจจุบันของเรามันตึงเกินไป มันก็อาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีในระยะยาวได้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายสูงสุดคือการมีสุขภาพทางการเงินที่ดี มีความมั่งคั่งและมั่นคงเพิ่มขึ้น การวางแผนภาษีเป็นเพียงส่วนหนึ่งในภาพใหญ่นั้นค่ะ ไม่ใช่ทั้งหมด
เยี่ยมเลยครับ งั้นขอสรุปภาพรวมการเจาะลึกเรื่องลดหย่อนภาษีสำหรับปี 2568 ในวันนี้อีกครั้งนะครับ หัวใจสำคัญคือ เริ่มจากการเข้าใจเงินได้สุทธิ และอัตราภาษีของตัวเองหรือของลูกค้าให้ดีก่อน จากนั้นทำความรู้จักเครื่องมือลดหย่อนทั้ง 3 กลุ่ม และเลือกใช้เครื่องมือ โดยเฉพาะกลุ่มการออมและการลงทุน ให้เหมาะสมกับ 3 ปัจจัยหลักคือ เป้าหมายทางการเงิน ระยะเวลา และความเสี่ยงที่ยอมรับได้ของแต่ละคน
การวางแผนที่เป็นส่วนตัวและเหมาะสมกับแต่ละบุคคลคือสิ่งสำคัญที่สุดจริง ๆ ค่ะ
และสำหรับท่านที่เป็นตัวแทนนะครับ ความเข้าใจในหลักการเหล่านี้ จะช่วยให้การพูดคุยกับผู้มุ่งหวังมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์จริง ๆ ไม่ใช่แค่เน้นเรื่องการลดหย่อน แต่เป็นการช่วยวางแผนเพื่อความมั่นคงทางการเงินโดยรวมของลูกค้าในระยะยาวด้วย
ขอเสริมทิ้งท้ายอีกนิดเดียวนะคะว่า การวางแผนลดหย่อนภาษีเนี่ยต้องทำด้วยความรอบคอบและเข้าใจจริง ๆ ค่ะ บางครั้งนะคะ หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว หากยังไม่มีเครื่องมือตัวไหนที่ใช่จริงๆณเวลานั้น การยอมจ่ายภาษีตามหน้าที่ไปก่อน อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการฝืนลงทุนในสิ่งที่ไม่เหมาะสม หรือไม่เข้าใจเพียงเพราะต้องการลดหย่อนภาษีเท่านั้นนะคะ
เป็นมุมมองที่สำคัญมากครับ ช่วยให้เราไม่ตัดสินใจผิดพลาด เพราะคำว่าลดหย่อนอย่างเดียว
และสุดท้ายนี้อยากจะฝากคำถามให้ลองนำไปขบคิดกันต่อค่ะว่า นอกเหนือจากการช่วยให้ผู้มุ่งหวัง หรือตัวเราเอง ลดภาระภาษีในปี 2568 ได้อย่างเหมาะสมแล้วเนี่ย การที่เราได้ใช้โอกาสนี้สำรวจและทำความเข้าใจทางเลือกในการลดหย่อนภาษีต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มการออมและการลงทุน มันจะสามารถจุดประกายบทสนทนาที่ไปได้ไกลกว่าแค่เรื่องภาษี อย่างเรื่องการวางแผนการเงินเพื่ออนาคต และการสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวได้อย่างจริงจังมากขึ้นได้อย่างไรบ้างคะ
โอ้ เป็นคำถามที่ชวนให้คิดต่อยอดได้ดีมาก ๆ เลยครับ จากเรื่องภาษีสู่ภาพใหญ่ของการวางแผนชีวิตเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ข้อมูลที่เราคุยกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเตรียมตัววางแผนภาษีสำหรับปี 2568 ที่กำลังจะมาถึง ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ